สบายดีพี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเด้อพ่อกับช่องน้อง อาเนยเด้อพี่น้อง อาเนยพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมตลาดนัดถนนคนเดินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศผู้คนหลายหลายพี่น้อง สิว่าพาเบิ่งพาชมหลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มากับเพื่อนนี่แหละ เพื่อนคนสวย ไป
ขอโทษค่ะ
ไปทางไหนต่อโอ้ยเออไปที่เดิม
มาแล้ว มันก็วนกลับมา
ฝนสิตกพี่น้องก็พาเดินพากลับ
อยากกินแมงแต่ว่าไม่ร้อนไม่อร่อย
ไหน
แมง ไม่ร้อน
อ๋อมันเย็นมันแข็งมันกรอบแล้ว
กินร้อนๆมันเย็นแล้วไม่อร่อยกินร้อนๆให้มันนั่งยาว หัวเสือเด็กน่ารักว่ะ ตายห่อแล้วเด็ก สุดยอด
อาหารการกินหลายหลาย
กรอบ โอ้เมื่อยนะนี่ตัว
จะกินขนมนี่เหรอ
อ๋อฉันซื้อเชกล้วยมา กลับไปทอดเชกล้วย แต่ก็หาอะไรกิน ฝนจะตกเลยหาอะไรกินฉันไม่ได้กินข้าวที อะไรวะเนี่ย ชุดเล็ก
อืม
นี่ก็น่ากินว่ะ
ถ้าไม่ชอบ
แล้วก็มีอันเมื่อเช้าที่ป้าวันบอกว่าใส่ แล้วก็มีอันเมื่อเช้า
พี่น้องเบิ่ง
ตัวนั้นน่ะป้าวันบอกว่าจะให้อะไร
เอาเหอะแก ฉันเอา50เอ้า กินกับแมงแกมบุมพี่น้อง
หอยแครงหอยแมงภู่จ้า ค่ะ
ได้หอยพี่น้องหอยแมงภู่ เสากล้วยพี่น้อง พี่น้องน้ำส้มคั้นสดเลยพี่น้อง มีทุกเมนูอันนี้หอยหวานหอยขมพี่น้อง 3 ตัว 100เอาบ่ สิวนกลับพี่น้องเอ้ยมันไกลแห้งพี่น้องเอ้ยย่างบ่ไหว
เจอเนี่ยกิน
น้อง ยังบ่ได้เดินสุดพี่น้องเอ้ยเมื่อยเดิน ยังบ่ครึ่งเลย
แกไม่โชว์ไปแล้วแกก็ดูกลางสะพาน
น้องฟองสวัสดีเนาะ โอ้ย
ไม่เจอพี่นิดตั้งนาน
โอ้ น้องฟองโอ้ยกล้าสวัสดีเออสวัสดีจ้า
น่ารัก
สวัสดีค่ะ เพราะว่าใคร
แก สวัสดีเด็กเด็กเด็ก
ไม่ก็พี่นิดไม่ได้ไปที่หน้าร้านเลย
จะไปอยู่นู้นเดี๋ยวจะไปช่วยเจอยู่
วันแค่เจอช่วงเจ
เออ
เจนู่นอาทิตย์หน้านู่น ได้มาช่วยเลยเพราะว่า
ไม่ได้ไปปฐมมงคล
เออฟงรู้
สวัสดีค่ะ
เจอพี่นุชอยู่ บอกพี่นิดมาเลย
น่ารัก
เอ้ยเจอน้องพงษ์ คือเห็นแวบๆเสื้อสีขาวปีนี้โดยสิแนมดูอยู่
เออ
เออ
ไปเดินละ
ไป นี่เดินก็จะกลับแล้วนี่จ้า
เออ
เจอน้องพี่น้องเลยน้องฟอง
อืม
น่ารัก
ไปขายเออบอกไปขายไม่ต้องสนใจ
โอ้ยเสือคืองามแท้
อยากซื้อผักเรือ
เออเดี๋ยว
ซื้อใส่ไปด้วย
อาทิตย์หน้าก่อน
ซื้อแล้วก็เออใส่ ไปรษณีย์ไป
เกิดไปงามงามพี่น้องก็จะได้ให้อาเนยเสื้อหน่อยเด้เนาะ
อืม
งามเนาะน่ารักดี อืม สวยดี กางเกงกับแพงพี่น้องเอ้ยงามแต่แพงตัวละ199
ชามที่น้อยหน่าเคยกิน อะไรอ่ะ อ๋อขนมปังหน้า
ขนมปัง ยังคือใหญ่แท้
ร้อยเดียวครับร้อยเดียวจ้า
หืม พี่น้อง มาไข่พี่น้อง
มีไข่กับไข่แท้แต่ว่าไม่ได้มีเต็มตัวนะแต่เป็นไข่แท้ไม่มีแป้งผสมค่ะ
ปลาหมึกก็ ตัวใหญ่ไง
ไข่พี่น้อง แม่ค้า อันนี้หมูปิ้งอันนี้อ๋ออันนี้อะไรนะ อ๋อข้าวเหนียวเป็นสีเขียวพี่น้อง
ข้าวเหนียวใบเตย เออเป็นข้าวเหนียวใบเตย
อ่ะเราก็ดูซื้อเราไปซื้อพี่น้อง เราได้อันนี้เลย
ข้าวเหนียวใบเตย
ก็มีหลายอย่างเนาะ ให้เบิ่งให้ส้มพี่น้องเอ้ย เอาแม่หนึ่งเอาแม่เนยมาบ่อยบ่บางทีก็มาอยู่มาก็มาย่างเล่นเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องซ้ำเจ้าเสือพี่น้องมาดู ตัวซ้ำเจ้าเสือหน่อยเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ กี่ขวบแล้วพี่
ขวด3
ขวบ3 เดือนแต่งตัวหล่อๆพี่น้อง <laughs> แม่บอกเลยคิดฮอดเจ้าเสือเนาะ เสือยังตัวละ20 บาทเธอ
เป็นพลาสติกเขาเย็บเอง
ตัวละ20เหรอ
อะไรอ่ะเออเขาติดป้ายไว้20
เออ20ทุกตัวใช่ไหมคะ
อันนี้งาน
เดี๋ยวเพิ่นสิดูเจ้าเสือกันพี่น้อง
ชาวบ้านที่เขาทำยา
ตัวละ20 บาท
สูบ
พี่น้อง หนูซื้อกี่ตัวนะพี่แถมให้น่ะ หนูซื้อ360ใช่ไหม
360
แถมให้สองตัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นใจดีพี่น้องเพิ่นแถมสองตัวแม่ค้านี่ ซื้อเสื้อให้เจ้าเสือหน่อยกับอาเนยพี่น้องเอ้ย ตัวละ20 บาทพี่น้องตัวละ20 บาทเห็นมันถือเนาะก็เลยซื้อให้ลูก
36
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเย็บเองเพิ่นเนาะ เขาหยิบเองใช่ไหมเขาหยิบเองเนาะก็เลยถูกเนาะ
เย็บเองเขาเย็บเองเออ ทำเองเย็บเอง
อ๋อ มาแถมมาสองตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ยดีใจหลายพี่น้อง ซื้อเสื้อผ้าถูกๆมาให้ลูกพี่น้องเอ้ยใส่ ตัว20 บาท ถ้าไปซื้ออยู่ตลาดแพงๆก็ดีแน่ละกะหอยเนาะแพงกันเนาะ เห็นว่าเป็น2,000เพราะว่าถ้ามันซื้อหลายๆแพงๆนะ อันนี้โต20 บาทพี่น้องเลย
ฉากมันสวยดิ ฉากวิวมันสวย เออป้าแกยิ้มน่ารักอะ
ฟ้าพอนงามแท้ พอนงามพอนสวย
วู้วู้นะสวยสดงดงามนะคะ
ป้าอยากให้อาเนยจะเสื้อมาเล่นได้เนาะนี่ มันตะลงตลาดนี่ ไปสองเมื่อเลยพี่น้อง ป้ามันต้มมีเล่งเป็นหมอเลยเนาะ ต้มแซ่บหรือต้มยำพี่
ต้มแซ่บครับต้มแซ่บเล้ง
อ๋อ
กะเอ็นหมู
อันนี้เอ็นหมูเหรอ
ใช่ครับเอ็นล้วนเลยครับ
เอ็นกันนั้น
ที่ขายซุดเท่าไหร่จ๊ะ
มี40กับ50ครับ
เอา40ถุงหนึ่งเอาเผ็ดหน่อยนะ
กินรสจัดไหม
ฮะ
กินเผ็ดไหมครับ
กินรสจัดรสจัด
ได้ครับเผ็ดได้เนาะ
จ้ามาดูพี่น้องเป็นกระซ้ำเลยค่ะ
ขอเทน้ำ
แกเอาเปล่า เอาละเด้อพี่น้องแม่น้องเลยก็สิได้เมื่อแล้วเนาะซื้อเสือเมื่อให้ลูกบัดนี้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ได้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส่งคลิปต่อไปเด้อสบายดี ประเทศนะ เบิ่งพ่อค้าประเทศนะ โอ้ใส่น้ำเยอะจัง